สวัสดีครับ หนึ่งชั่วโมงได้เท่าไหร่คลิปนี้ก็มาอยู่กันที่ป่าบาโฟชั้นสามนะ ป่าบาโฟชั้นสามไปยังไง เหมาะกับอาชีพอะไร ต้องเตรียมตัวยังไง หนึ่งชั่วโมงได้เท่าไหร่ คลิปนี้มีคำตอบครับสำหรับ map ป่าบาโฟนะครับ ก็เป็นแผนที่สุดคลาสสิกนะ ที่อยู่กับเกม Ragnarok มานานนะครับ โดย map ป่าบาโฟเนี่ยเราสามารถไปได้สองวิธีนะ อันดับแรกคือมาจากเมืองนากานะครับ อันดับสองคือเดินไปจาก prontera นะ ถ้าเรามาจากเมืองนากาเนี่ย ให้เราเดินลงล่างสอง map นะครับ ผมจะทำกากบาทสีแดงไว้ในแผนที่นะ สำหรับทางเข้า ถ้าเราไปจากเมือง prontera เนี่ยก็ให้ขึ้นบนเหมือนกันครับ สอง map นะ วิธีการเดินในป่าบาโฟชั้นหนึ่งเนี่ย โดยถ้าเราเข้ามาจากเมืองนากาเนี่ย ให้เราเดินตามนี้นะ ล่าง อันนี้ก็ล่างครับ อันนี้ไปขวานะ ซ้ายซ้ายผมพูดผิด แล้วก็ไปขวานะครับ สำหรับแบบนี้เข้าขวาเสร็จปุ๊บลงล่างนะครับผม ขึ้นบนนะ โอ้ยเจอบอสลิงด้วย นี่ก็ออกซ้ายครับผม เอาหลงหลงหลงซ้ายไปทางไหนเอา เอาไม่นั่นบนนั่นบน ไปซ้ายนะขึ้นบนครับ แล้วก็ขึ้นบนอีกรอบนะครับ ทางนี้ก็เข้าซ้ายนะ แล้วเราก็จะมาโผล่ที่ป่าบาโฟชั้นสองนะครับ ชั้นนี้ก็คล้ายๆเทนนิสกาวนะครับ ระวังก็แค่หมีขาวนะมันตีออโต้อ่าทีนี้มาดูการเดินจาก prontera บ้างนะครับ ตรงนี้ก็เดินตรงอย่างเดียวเลยครับ ไม่มีอะไรนะ map นี้ก็เป็น map Guild War นะครับ ให้เราเดินเข้าวาร์ปบนนะครับ มาชมบรรยากาศปราสาทครับ อ่ะเข้าวาร์ปบนครับผม อ่าแบบนี้เดี๋ยวผมจะทำรูปไว้นะครับ ให้เราเข้าวาร์ปตรงกากบาทสีแดงนะ อ่ะหลงหลงไม่ใช่ไม่ใช่ทางนี้นะ เดินย้อนกลับไปนะครับ นี่มันอยู่ตรงนี้ ลักษณะปากทางก็คล้ายๆที่เมืองนากานะ ลักษณะเป็นถ้ำเข้าไปนะครับ สำหรับวิธีเดินจาก prontera เนี่ยก็คล้ายๆที่นากานะครับ แต่ว่าเปลี่ยนแค่สองวาร์ปแรก ถ้าเข้าทาง prontera นะวาร์ปแรกให้เราเข้าบนนะครับ แล้วก็ลงล่าง อ่าหลังจากนี้ก็เหมือนกันละครับ ซ้ายนะ ไปขวาครับ แล้วก็ลงล่างนะครับ บนครับแบบนี้ ซ้ายนะครับ ไม่หลงนะรอบนี้ <laughs> บนครับ บนอีกรอบนะ แล้วก็ซ้ายครับทีนี้ map เมื่อกี้ map ชั้นหนึ่งเนี่ยมันจะล็อกมอนนะครับ มันจะล็อกไว้ว่าตัวไหนเกิด map ไหนมั่ง บางทีถ้าเราอยากได้การ์ดงูดำอะไรแบบเนี้ยครับ เราก็มาจองห้องได้เลยนะ งูดำจะไม่ไปเกิดห้องอื่นนะครับ โดย map ป่าบาโฟชั้นสามเนี่ยครับ ก็จะมี monster หลักๆประจำ map หกตัวด้วยกันนะ ตัวแรกคือลูกบาโฟครับ ตัวที่สองเป็น Hunterfly นะ ตัวที่สาม Stem Worm ครับ ตัวที่สี่งูดำนะครับ ตัวที่ห้า Mantis ตัวที่หก Killer Mantis นะ สองตัวสุดท้ายผมขออนุญาตใช้รูปการ์ดนะครับ ผมหารูปประกอบไม่ได้จริงๆ มาดูของ drop แต่ละตัวกันนะครับ Killer Mantis นะครับ ก็จะ drop โล่จก ตัวถัดไปครับ Mantis ก็จะมี Green Light อ่า Red Herb นะครับ แล้วก็อีลูเล็กนะ ตัวถัดไปครับ Stem Worm นะครับ ก็จะมี White Herb โอลิเล็ก ดินใหญ่ และก็ดอกครึ่งนะ ตัวถัดไปไฟครับ ก็จะมีลมใหญ่ Steel โอลิเล็ก ดัมมัสกัสนะครับ สุดท้ายคอปเตอร์ไม้ไผ่ครับ เอาไว้ใส่เล่นนะ ตัวต่อมางูดำครับ ก็จะมีโอลิเล็ก ใบไว้ แล้วก็ซึรุกินะ ตัวสุดท้ายลูกบาโฟครับ ลูกบาโฟก็จะมีโอลิเฮลเบิร์ตนะครับ แล้วก็ดอกเหลือง ใบชุบ Yellow Herb แล้วก็มีบุตตันด้วยนะครับ ในส่วนของการ์ดนะครับ แต่ละใบมีดีอะไรกันมั่ง ใบแรก Mantis ครับ ใส่เครื่องประดับนะ บวก strength สาม ใบถัดไปเป็น Killer Mantis ครับ เวลาเราโดนตีเนี่ย เราจะไล่ bleeding ใส่ศัตรูนะ มีโอกาสติด หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใบต่อมา Stem Worm ครับ เวลาเราฆ่า monster ประเภทสัตว์ได้เนี่ย เรามีโอกาสได้ Box of Storm นะ ไอ้กล่องเนี่ยมันจะเปลี่ยนอาวุธเราเป็นธาตุน้ำสามนาทีนะครับ ถ้าเรากดใช้ ใบที่สี่ครับ Hunter Fly นะ มีโอกาส สามเปอร์เซ็นต์ ที่จะดูดเลือดนะครับ ความแรงของการดูดเลือดก็จะอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ damage ที่เราตีออกไปนะ ใบที่ห้าการ์ดงูดำครับ มีโอกาสตีเบิ้ล ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ใบสุดท้ายเป็นการ์ดบาโฟครับ บวก เอ จี สาม แล้วก็บวก crit rate อีกหนึ่ง อ่ะตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ป่าบาโฟชั้นสามแล้วนะครับ ให้สังเกตกากบาทสีแดงในแผนที่นะครับ ถ้าเราเข้า warp ตรงนั้นน่ะ เราจะกลับไปหาพีทที่ชั้นสองนะ พวก knight ที่เข้ามาที่นี่ประจำนะครับ เขาก็จะรู้เทคนิคนี้นะ เอาไว้กลับไปหาพีทเติม เอส พี เติม เอ บี นะครับ ส่วนผมมาครั้งแรกนะ ผมก็เดินไม่ถูกนะครับ จะกลับไปหาพีทตรงจุดนั้นได้ยังไง ก็เลยแก้ปัญหานะครับ นอกจากใช้ยาเร่งสองขวดกับ bubble gum สองอันในการฟาร์มหนึ่งชั่วโมงที่นี่ ผมก็ขนใบ เอ บี มากดด้วยครับ ของสวมใส่ผมก็เตรียมมาเหมือนเดิมนะครับ หมวกเป็นโซลินดอร์ใส่การ์ดกล่องของขวัญ เสื้อเป็นมังกร เอช พี นะครับ อาวุธเป็นจูหนึ่งงูดำสอง เอส เอส ผ้าคลุมรอบนี้ผมใส่เลดิกมานะ เพราะว่า monster เนี่ยมันตี auto นะครับ มันวิ่งมาหาเราตลอดเวลาอยู่แล้วนะแบบนี้ ผมก็เลยคิดว่าผมหลบไม่ได้นะ ใส่เลดิกมาจะดีกว่า รองเท้าผมใส่เป็นอ่าการ์ดโซฮีนะครับ ประดับสองข้างเป็นบุตโคโบนะครับ มาดูกันครับ หนึ่งชั่วโมงที่นี่ผมจะได้อะไรกลับไปมั่ง ตอนนี้ก็ครบหนึ่งชั่วโมงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ย้ายของมาให้พ่อค้าอีกแล้วเช่นเคย โดยการฟาร์มที่ป่าบาโฟหนึ่งชั่วโมงของผมนะ ผมได้เงินกลับมาทั้งหมด หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด เซนีนะ แล้วก็ steel ห้าอันนะครับ ลมใหญ่หนึ่งอันนะ อ่า green light หนึ่งอันนะครับ อีลูเล็กสองก้อน โอลิเล็กสองก้อน ใบไว้สิบสามใบนะครับ Yellow Herb อีกสามสิบใบนะ องุ่นหกอัน ดอกเหลืองหนึ่งอันนะครับ แล้วก็มี knight ใจดีนะครับ โยนการ์ดโปโปลิงให้ผมได้หนึ่งใบ รวมยอดนะครับ หนึ่งชั่วโมงที่ป่าบาโฟ ผมได้เงินกลับมาทั้งหมด หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด เซนีครับ ได้เยอะกว่าที่คิดนะ ตอนแรกผมเอาแอดไปเนี่ย แอดมันไม่เหมาะกับแบบนี้อยู่แล้วนะ ผมคิดว่าจะได้ประมาณแสนหนึ่งแสนสองนะครับ ส่วน knight ที่ฟาร์มที่แบบนั้นนะครับ ผมคิดว่าชั่วโมงหนึ่งเนี่ยเขาน่าจะได้สัก สองแสนห้า ถึง สามแสนห้า กันนะ บทสรุปแบบนี้นะครับ เราต้องใช้ความจำค่อนข้างสูงนะครับ ว่าเราเข้า map ไหนแล้วมันจะไปโผล่ map ไหนนะ จะเดินยังไงให้กลับไปเติม เอช พี เติม mana เติม เอ บี กับ P ได้นะครับ monster map นี้ส่วนใหญ่ก็วิ่งเร็วนะครับ อย่างลูกบาโฟ ฮันเตอร์ไฟอะไรพวกนี้นะ monster มันวิ่งเข้าหาเราตลอดเวลาเลย แบบนี้ขยะตกหลายชิ้นมากครับ ใครมีหมวกไข่ดาวก็ใส่ไปด้วยนะ เก็บขยะเนี่ยค่อนข้างเสียเวลาเลยนะครับ แบบนี้มีการ์ดให้ลุ้นดีๆหลายใบนะครับ อย่างการ์ดงูดำ การ์ดแมงแดง การ์ดลูกบาโฟนะครับ ส่วนอาชีพที่เหมาะกับแบบนี้นะครับ ผมมองว่าเป็น Knight Bow นะ ยังไงก็ต้อง Knight Bow นะครับ เพราะว่า monster เนี่ยมันตีไม่แรงไม่เบาจนเกินไปนะ มันเป็น damage ที่ Knight รับได้ แล้วก็ monster มันวิ่งเข้าหาตัวตลอดเวลาเนี่ย ทำให้ลากโบง่ายนะครับ แถมเลือด monster ก็อยู่ในระดับที่พอดีด้วยนะครับ สามารถโบตายได้ภายใน สองสาม ทีนะ อย่างเจ้าลูกบาโฟเลือดอยู่ที่ประมาณ แปดพัน นะครับ ตัวอื่นๆก็อยู่ประมาณ ห้าพัน นะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าชอบถ้าถูกใจยังไง ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ